แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองคุซัตสึจังหวัดกุมมะก็คือยุบาตาเกะค่ะ ยุบาตาเกะคือบ่อน้ำพุร้อนจากน้ำแร่ธรรมชาติหรือที่เรียกกันว่าอองเซ็น น้ำพุร้อนจากธาตุกำมะถันที่มีค่าความเข้มข้นของกำมะถันอยู่ที่ พี เอช เท่ากับ สองจุดหนึ่ง ค่ะ เป็นบ่อน้ำพุร้อนขนาดใหญ่ที่ผุดขึ้นกลางเมือง มีปริมาณน้ำพุร้อนผุดออกมากว่า สี่พัน ลิตรต่อนาที น้ำในบ่อเป็นน้ำแร่ร้อน มีอุณหภูมิสูงประมาณ แปดสิบ องศา สามารถมองเห็นก้อนกลมๆที่ผุดขึ้นมาจากใต้น้ำเหมือนเป็นฟองอากาศเดือดปุดๆค่ะ มีไอน้ำลอยขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะในวันที่ฝนตก ไอน้ำจะเยอะจนแทบมองไม่เห็นก้นบ่อเลยค่ะ สีเหลืองนวลที่เห็นอยู่ก้นบ่อนั้นคือการตกตะกอนของธาตุกำมะถัน เมื่อยืนอยู่ข้างบ่อจะได้กลิ่นฉุนของก๊าซกำมะถันเข้าจมูก หรือถ้าจะเรียกแบบเป็นทางการก็คือกลิ่นของก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นั่นเองค่ะ กลิ่นที่ว่าก็คือกลิ่นของก๊าซไข่เน่า แต่มีปริมาณความเข้มข้นที่ไม่เป็นอันตรายต่อการสูดดมแต่อย่างใดค่ะ คุณสมบัติของน้ำแร่ธรรมชาติที่นี่ได้รับการยกย่องให้เป็นแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติคุณภาพดีอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคได้ดีเยี่ยม สามารถกัดกร่อนโลหะและสามารถกัดกร่อนตะปูให้ละลายได้ภายใน เจ็ด วันค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วบ่อน้ำพุร้อนนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คำตอบก็คือ เนื่องจากที่นี่มีภูเขาไฟนั่นเองค่ะ ภูเขาไฟชิราเนะคือต้นกำเนิดของน้ำแร่ธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามที่ต่างๆรอบเมือง บริเวณปากปล่องภูเขาไฟมีทะเลสาบกำมะถันสีเขียวมรกตอยู่ที่นั่น บริเวณรอบภูเขาไฟตามจุดต่างๆจะมีบ่อน้ำพุร้อนเกิดขึ้นมากมาย จากโพสต์ก่อนๆที่เราได้พาไปชมบรรยากาศบนภูเขาไฟจะสังเกตได้ว่า จุดตรงไหนที่เราเจอบ่อน้ำพุร้อนผุดอยู่ก็จะเจอคลองน้ำที่นั่นค่ะ เวลาฝนตกน้ำก็จะชะล้างเอากำมะถันไหลลงสู่คลองธรรมชาติสายน้อยใหญ่ไหลมารวมกันที่นี่ ซึ่งเป็นแหล่งรับน้ำจากภูเขาไฟ บ่อน้ำพุร้อนของที่นี่จึงเป็นของขวัญที่ได้จากภูเขาไฟนั่นเองค่ะ ตามผลการวิจัยน้ำแร่ธรรมชาติของคุซัตสึอองเซ็นนั้นมีประสิทธิภาพในการลดความสามารถในการแพร่เชื้อของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สิบ วินาที และ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง นาทีค่ะ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ดีเยี่ยม การแช่อองเซ็นช่วยเสริมระบบไหลเวียนเลือดให้ทำงานได้คล่องตัว ผ่านความร้อนของน้ำที่จะไปขยายหลอดเลือดทั่วร่างกาย และยังช่วยขับออกซิเจนให้หมุนเวียนในหลอดเลือดได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นด้วยค่ะ